อ่าสวัสดีชาวยุทธครับ พบกับผมอีกแล้ว BillY S เก้า ครับ วันนี้มาอัปเดตการเดินทางเลเวล เก้าสิบเก้า ก่อนไป หนึ่งร้อย ครับ เป็นการเดินทางที่แสนยาวนานนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมอัปเดตคลิปไปผมเลเวลอยู่ เก้าสิบ เก้าสิบห้า ครับ ตอนนี้ผม เก้าสิบเก้า แล้ว อีกเลเวลเดียวก็จะ หนึ่งร้อย กว่าจะไปร้อยนี่ใช้เวลาก็น่าจะหลายวันอยู่นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรพิเศษครับ แค่มาพูดคุยเปิด อของที่เตรียมไว้ให้ดูเฉยๆ ว่าผมเตรียมเตรียมตัวมาตั้งแต่เลเวล เก้าสิบห้า ครับ การหาของของผมนี่ก็คือหาเองแล้วก็เพื่อนช่วยหาให้นะครับ มีจางอี้ที่เป็นอาจารย์ผมและเป็นเพื่อนผมนั่นแหละช่วยกันช่วยกันหา ก็คือเดี๋ยวผมจะหา ผลึกผลึกอะไรนะผลึกเหล็กหลอมสีแดงครับ อ๋อเออไม่ใช่มันมันต้องใส่ออฟก่อนเนาะ ใส่ออฟให้ครบสี่ช่องแล้วมันจะได้ผลึกเยอะถ้าตีบวกหกแล้วก็ตีให้แตกครับ ถ้าตีบวกหกแตกมันก็จะการันตีได้สิบชิ้น แต่ถ้าห้าขึ้นหกแตกมันก็ห้าสิบ ห้าสิบ ยัดไปเลยครับยัดแบบไม่ต้องคิด อ่ะเรียบร้อยครับติดครบสี่ช่องต่อไปก็เสริมพลังครับ ใส่ไปเลย บวกไปครับ จัดหนักไปเลย อืมอืมติ๊กไม่โดนอีกเอา ต่อไปเรื่อยนะครับ ไปอีกไปอีก อ่า บวกอะไรแล้วเนี่ยบวกสามแล้ว ข้ามเลยแล้วกัน อ่ะยันห้าที่จริงใจครับ กดปั๊บกด ปึ๊กไอ้ห้าเอ้ยโทษครับ ได้ห้าเองอ่ะ ผมอยากได้หกอ่ะ อืมงั้นกดเอาเอาใหม่เอาใหม่ ยันห้าแล้วกันขอหกอ๋อโอเคครับก็ยังได้อยู่อันนี้แหละที่ผมบอกว่าห้าสิบ ห้าสิบ ได้ไม่ได้ก็ลุ้นเอา ห้าขึ้นหกแตก กว่าจะได้แต่ละอย่างนานมากครับอันนี้ผม หาสว่างใส ชุดเนี่ยไม่ต้องใส่ออฟก็ได้ ตีให้ได้บวกหกครับ ถ้าบวกหกแล้วก็เอาไปย่อยนะไม่ได้ตีให้แตกต้องเอาไปย่อยมันจะได้มาแต่ละชิ้นนี่ยากมากเลย และผมก็ทำมาเยอะละ เท่าไหร่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะ ติดปะเนี่ย ยันห้าที่จริงใจ ใส่ เอาซะหน่อย ฮึบ ไป ไปต่อ อีกทีเดียว ฮึบ โอ้โห ไอ้แม็ก อ๋อ ขออภัยครับ พอดีลืมว่าอัดคลิปอยู่ เกือบไม่สุภาพซะแล้ว กว่าจะหาของได้แต่ละอย่างคือมันใช้เวลาครับ แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถเราหรอก เนี่ย มาดูของแปดสิบที่ผมใช้ ผมเป็นเจนสองนะ ผม ผมเล่นตามคนอื่นเขาก็คือไม่ได้เล่นมาตั้งแต่แรก คือของมันจะหาง่าย ของในเซิร์ฟมันก็ถูก ผมก็เลยเอาหินสูงๆไว้ก่อน อันนี้คือทำเอง ชุด ชุดแปดสิบนี่ทำเองเลย โอ้ เกะกะ ออกไป มา มาดูครับว่าผมเตรียมอะไรบ้าง ที่เตรียมเสร็จแล้วก็จะมีเสื้อครับ เสื้อลายพ่ายหนึ่งตัว เสื้อลายพ่าย status ก็ประมาณนี้ ผมให้รุ่นพี่ในกิลด์จัดให้ ก็คือใครเลเวลร้อยสิบผมทักทุกคน <laughs> ยัดให้หน่อยครับพี่ ยัดหินให้หน่อยครับ อย่างเงี้ย ทักจนรำคาญอ่ะ ก็คือเขาก็อยากจะให้เราเก่งกันเนาะ เราเป็นลูกกิลด์เขา <laughs> เก่งได้ ต้องป้องกันตัวได้อะไรเงี้ย นี่รองเท้าผมยังไม่เสร็จเลย แต่บวกรอละ เหลือครับ เหลือครับ อ่า ภาพวาดไร้พ่าย แล้วก็เอามาหลอมรวม นี่ผมเตรียม นี่เดี๋ยวทำให้ดูว่ามันทำยังไง ก่อนอื่นเลยก็ไปที่ร้านค้านะ ตัดเย็บ เลือกเลเวลสี่นะครับ เลือกที่เลเวลสี่ แล้วก็เลื่อนอาชีพเรา มือ ผมเป็นมือกระบี่นะ ก็เลื่อนหา หา หา หาไป โอ้โห นานซะด้วย ไหนวะ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ เจอละ นี่รองเท้า กว่าจะหาได้เนี่ยมันใช้เวลามากเลยนะ ผมเติมบ้างไม่เติมบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมนุษย์สิ้นเดือนนะครับ ก็คือเงินเดือนออกก็จัด จัดเสร็จต้นเดือนกลางเดือนก็มาม่าครับ อืม ตามระเบียบ กลัวสู้เขาไม่ได้ครับ <laughs> โดนกด โดนตบยับจนต้องทำของสู้ครับผม เอาละ เรื่องธรรมดาของยุทธภพ ขาดไม่มากแล้ว เหลืออีกนิดเดียว ก็น่าจะร้อย ร้อยหน่อยๆ ก็น่าจะใส่ได้ ผมว่าน่า น่าจะได้ใส่หลายไพ่ครบสี่ชิ้นละ ต่อไปเนี่ย เสื้อเกราะเนี่ยผมเอาไว้ทำตอนเลเวลร้อยห้า ร้อยห้าค่อยทำ คือของที่คุณเห็นอยู่เนี่ย ที่มันเขียวๆเนี่ย ถ้าผมเอาไปใส่รองเท้านี่มันนับหนึ่งใหม่หมดเลย นั่นแหละ ค่อยทำแล้วกัน <laughs> หาตังค์ไม่ทัน ต่อไปเป็นมาดูอาวุธครับ อาวุธมีคนถามว่าผมทำร้อยไหม อ่า ผมตอบตรงนี้เลยว่าไม่ทำครับ ผม ผมไม่ทำอาวุธร้อยแน่นอน ข้ามไปทำร้อยสิบ ร้อยสิบเลยทีเดียว แล้วก็ใช้ให้ยาวๆครับ มันก็พอไหวอยู่นะ ผมว่ามัน มันก็ดีนะ อาวุธตอนนี้มันก็โอเคอยู่อะผมว่ามันก็น่าจะสู้ใครเขาได้อยู่ ลากไปก่อน เพราะว่างบงบมันจำกัดอะ ผมเติมตังค์ได้เฉพาะตอนที่เงินเดือนออกเท่านั้นน่ะ เดี๋ยวมันจะลำบากในการใช้ชีวิตผมเกินไป ก็เลยตัดสินใจนู่นแหละร้อยสิบค่อยว่ากัน สู้ได้ก็สู้ สู้ไม่ได้ก็วิ่งครับตาม step มาอัปเดต skill ปีกครับที่ผมไปขัดขัดเกลามาใหม่ skill แรกคือมังกรเคลื่อน skill ที่สองคือระบำเงา อ่าอ่านเอาเลย ไม่เก่งเรื่องนี้แต่แต่ตอนแรกอะผมได้ skill สองอันนี้มา ผมไม่ชอบนะ ไม่ชอบเลยอะมันใช้ยังไงวะ ใช้ไม่เป็น แต่พอเล่นเล่นไปสักพักหนึ่งมันโอเคอยู่นะครับ ไอ้ skill มังกรเคลื่อนเนี่ยมันก็ดีนะครับ ก็คือแบบว่าถ้าเราตี combo ไปเงี้ยแล้วเขาไม่โดน stun เขาไม่หนืดอะเรากดปุ๊บเลยมันดักหน้าเลย ดักหน้าเสร็จแล้วมันมันตบได้อะ ถ้าอยากได้ skill ใหม่ก็ต้องขัดเพิ่มครับ โดยการใส่หิน ไอหินเนี่ยซื้อเสาร์อาทิตย์อะวันไอร้านค้าลึกลับอะมันจะอยู่ที่ หนึ่งพัน หยวน ถ้าซื้อปกติมันอยู่ สองพัน หยวน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรอเสาร์อาทิตย์ค่อยซื้อก็ได้ ปีกขั้นสี่ ที่ผมทำไว้ห้าดาวอ่ะ เวลาขัดเกลา มันมันล็อก skill ไม่ได้อ่ะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมมันไม่เหมือน stream คนที่เขาทำวะ งงครับ อ่าถ้าพี่ท่านใดดูอยู่ตอบผมหน่อยนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ตอนนี้ผมอยู่ห้อง อันตราย ไม่ใช่ดิ แผนที่อันตราย ก็คือมาแอบฟาร์มเอาครับ ปกติแล้วเนี่ย พวกพวกพี่ๆแก๊งฮีเขาจะส่งตัวแทนมาหนึ่งคน อาจจะมาเดินวนรอบๆก่อน ถ้าจะเข้าคนเดียวเนี่ยมันผมก็ตึงมือเขาอยู่ แต่ถ้าเขาเขามาหลายตัวนี่ยังไงเขาก็ตบผมตาย <laughs> การฆ่ากันในยุทธภพเป็นเรื่องปกติของฝ่ายธรรมะกับอาธรรมครับ คุณต้องเข้าใจไว้เลย บางคนผมเห็นโดนตีในร้องหน้าโลกเฉย ไปด่าเขาบ้างอะไรบ้าง มันไม่ปล่อยให้ใครได้ดีเหลือกันหรอก มันคือเกม เกมก็คือเกม อย่าไปคิดมาก อย่าไปซีเรียส ใครจะฟาร์มทับที่ก็ปล่อยแม่งไปเลย เบลไปเถอะ ช่างมัน ก็ดูเอาครับ ผมโดนตบจะต้องอัพของอะถ้าไม่อัพของมันสู้ใครไม่ได้ไง อย่างน้อย อัพของดีไว้มันยังป้องกันตัวเราได้ใช่ไหม เอาให้สุด แต่ต้องสุดที่ตัวเองไหวด้วยนะ <laughs> ไอ้ที่ทำตัวเนี่ยถามว่าเก่งหรือยัง ยังนะ มันสู้ได้เป็นบางตัวนะ แต่มันก็ไม่ได้แย่ไง ก็คือ สู้ได้ก็สู้ <laughs> แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย จะถามว่าถ้าจะทำตัวไปสู้ top serv ได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวผมว่าจะเปิด top serv ให้ดูสักหน่อย คือแค่เห็น เห็นปลายรองเท้าบูทมันกูก็ตายแล้วอะเอาง่ายๆ <laughs> มันสู้ไม่ได้หรอก คือเขาเติมโหดอะ อ่ะดูนี่ top serv ผม ไปแล้ว อาวุธ สิบหก เสื้อ สิบเจ็ด เสื้อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โอ้โห เอาเรื่อง เห็นไหม จะสู้ยังไงก่อน <laughs> แต่กูก็อยากเล่นไง คือแบบว่าถ้าเจอก็วิ่งครับ วิ่งไม่ทันก็ตาย บอกเลยว่าดอกเดียวจอด เมื่อกี้ประมุก อันนี้เรามาดูลองประมุก เออหือ ตึงไม่ต่างกัน แท้ทุกชิ้น ไงล่ะ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ ตัวลูกกิวเซิร์ฟเก้าของอาธรรมนี่ก็ตึงเกือบทุกตัวครับ ใครที่ลงท้ายด้วยฮีเนี่ยตึงหมดเลย อะไรที่อาฮีฮีหลอยฮีอะไรเนี่ย คือไม่สับสนชื่อกันบ้างเหรอวะ ตามนั้นแหละครับ เป็นธรรมดาเติมเยอะก็โหดกว่า ผมก็อาศัยปล้นของจากเพื่อน แล้วก็พี่ๆในกิล จัดให้หน่อยครับพี่ จัดให้ผมหน่อยครับ แค่นั้นแหละครับ บรรดาพี่ๆในกิลผมก็ไม่ยอมเห็นลูกกิลโดนตบอยู่อย่างเดียวครับ <laughs> ก็จัดให้น้องมีอะไรก็ช่วยกัน โยนหินตีของให้กัน เป็นเรื่องปกติของเกมนี้ครับ เราเล่นกันเป็นหมู่คณะอยู่แล้ว ผมเชื่อเลยว่าฝั่งอาธรรมเขาก็ทำแบบนี้แหละ เขาน่าจะตีของให้กันด้วยแหละ ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะมั้ง คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูวิธีที่ผมใช้ฟาร์มอยู่ทุกวันนะครับ ก็คือผมใช้ combo ในการเก็บเลเวลด้วย combo ผมมีอยู่สามเล่ม แต่ละ skill ก็เป็นขั้นหนึ่ง สอง สามนะครับ ใช้มันหมดเลยสามเล่ม ใช้แต่สีแดงอย่างเดียว ผมว่ามันจบมอนเร็วดีอ่ะ และอย่างตอนที่มีใครมาเนี่ย ผมเปิดโหมดฝ่ายรอเลย ก็คือถ้าเขาบวกปุ๊บ ผมก็พร้อมที่จะสู้ทันที <laughs> วงเล็บมาตัวเดียวนะ แต่ถ้ามาเป็นหมู่คณะคงต้องวาร์ปหนี พี่แก๊งฮีนี่ตึงทุกตัวเลย ผมบอกให้ ตึงจัดมาคนเดียวพอสู้ไหว แต่ถ้าเกิดว่ามากันเป็นหมู่คณะ ก็เรียบร้อยตามระเบียบ นอน มันก็คือเกมอะเนาะ ก็เข้าใจแหละ ก็ยุทธภพก็คงจะไม่ปล่อยให้ใครได้ดีจนเกินหน้าเกินตา อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ผมเองก็ไปตีเขาเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าทำตัวนิ่มๆนะ ก็ใส่เขาทั่วเหมือนกัน อ้าว ทำตัวมาแล้วอ่ะ มันก็ต้องจัดหน่อยดีใช่ไหม อืม อย่างกิจเสาเนี่ยผมเคยลงไปป่วน ผมไม่ได้เก็บเวลเลยนะ ผมเลือกตีคนอย่างเดียว คือป่วนครับ เพราะเขาว่าเขายึดครองเสาหมดเลย ทำได้แค่ป่วน ผมก็เข้าจนกว่าจะเข้าไม่ได้แล้วแหละ เข้าไปโดนลุม โดนลุมแล้วก็ตาย แล้วก็เข้าใหม่ เข้าไปอีก โดนลุมแล้วก็ตายอยู่อย่างเงี้ยครับ จนมีคนทักมาบอกกูยอมใจมึงจริงๆเลยครับบิลลี่ อะไรแบบเนี้ย <laughs> ไม่ใช่หรอก กูเข้าไปป่วนเฉยๆ เอาหนุกๆนะ ไม่มีอะไร ผมไม่เคยโกรธใครแบบจริงจังเลยนะ แบบเข้าแบ็คลิสต์แล้วกูต้องเอาไอ้นี่ให้ได้อะไรแบบเนี้ย ไม่เคยมีเลย โอเค วันนี้มาคุยกันแค่นี้แหละ มีให้ดูแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ครับ BillY S เก้า บิลลี่ไม่ใช่ชื่อผม เป็นแค่ชื่อตัวละคร